สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปคุณค่าทางจิตใจนะครับ ที่ผมนำเรื่องราวของคุณค่าและก็มีความสุขทางการเก็บสะสมมาเล่าให้เพื่อนๆ ฟังนั่นเองนะครับ แล้ววันนี้ก็จะนำเสนอ คุณค่าทางจิตใจนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญสิบ บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็ไม่ได้เก่าอะไรมากมายนักนะครับ แต่ก็มีคุณค่าทางจิตใจเปี่ยมล้นมากมาย แล้วก็มีความรู้สึกที่เปี่ยมล้นทีเดียวเลยนะครับ มีความปิติ ทีเดียวนะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นนี่นะครับ นี่คือเหรียญสิบ บาทนะครับ เหรียญสิบ บาทของไทยตามปกตินี่แหละครับ แต่ที่ไม่ปกติก็จะเป็นตัวตาสัญลักษณ์นี่แหละครับ ก็คือ เหรียญสิบเนี้ยสร้างขึ้นมานะครับ ดูข้างหน้านะครับ ข้าง ข้างหน้าก็จะเป็น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านั่นเองนะครับ ที่สำคัญของเหรียญนี้ก็คือ ที่สำคัญของเหรียญนี้ก็คือเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นมาเนาะ เหรียญที่สร้างขึ้นมาในช่วง ประเทศไทยจัดการแข่งขันเอเชียนเกม ซึ่งตอนนั้นผมก็อายุ สิบแปด ปีเนาะ ก็จะอยู่มหกนั่นเองนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นครั้งที่สิบสาม นะครับ ก็จะมี มีตัว มีเลข สิบสาม อยู่นะครับ เป็นครั้งที่ สิบสาม ซึ่งได้จัดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับ ค่ะ ค่ะ ก็ พูดโดยย่อนะครับ ในความสำคัญก็คือประเทศไทยได้รับเกียรติ ให้การจัดเอเชียนเกมส์ ซึ่งจัดที่สนาม กีฬาแล้วก็ที่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนาะ ตรงนั้นก็ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็แบบดูถ่ายทอดแบบมีความสุขมากนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นจะเล่าถึงเอเชียนเกมก่อนนะครับ ในตอนที่เราจัดก็เป็นปีพศปีคศหนึ่งเก้าเก้าแปดนะครับ เป็นการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่สิบสามเนาะจัดขึ้นที่กรุงเทพระหว่างวันที่หกธันวาถึงยี่สิบธันวานะครับ ก็ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งผมเองก็ได้อยู่ที่มัธยมปลายเนาะ มหก นะครับ อ่ะ มีประเทศ มีประเทศที่เข้าร่วมประมาณ สี่สิบเอ็ด ประเทศนะครับ ก็ทั่วทั้งเอเชียเราอะครับ แล้วก็มีกีฬาแข่งขันหลากหลายชนิดเลยนะครับ ซึ่ง อ่า ณ ศูนย์ อ่า กีฬาตรงนั้นเนาะ ก็จะเป็นศูนย์กีฬาของ รังสิตเนาะ ธรรมศาสตร์รังสิต ก่อนอื่นต้องบอกว่าเหรียญนี้ที่ มีความสำคัญนะครับ ก็คือเป็นเหรียญที่ระลึก เป็นเหรียญที่ระลึกใน ในงานที่ประเทศไทยได้เป็นการจัด จัดกีฬาแข่งขันระดับนานาชาตินะครับ แล้วก็เลยมีความภาคภูมิใจนะครับ แล้วก็เหรียญนี้ ก็เป็นเหรียญสิบที่สร้างออกมาเพื่อให้เก็บสะสม แล้วก็หรือไม่ก็ให้ใช้จ่ายได้ตามปกตินะครับ แต่ผมเองเก็บสะสมเพราะว่ามีตาสัญลักษณ์ของ ของเอเชียนเกมที่จัดครั้งที่สิบสามนะครับ อ่ะ ครั้งนั้นเราก็มีความ มีความสุขมาก แล้วก็มีความใฝ่ฝันที่โอ้อยากจะเรียนธรรมศาสตร์ อยากจะเป็นนักกีฬา อยากจะเข้าร่วม เข้าร่วม การแข่งขัน อยากจะ อ่า ไปแข่งขันนานาชาติอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นความฝันของเด็กม.ปลายที่แบบว่ามีความรู้สึกแบบ ตื้นตัน แล้วก็มีความสุขที่ได้เห็นการแข่งขัน แล้วก็ได้เห็นประเทศไทย แล้วก็ พิธี พิธีเปิดพิธีปิดที่ยิ่งใหญ่ ที่ยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ก็ครั้งนั้นใครที่ อ่า เด็กๆรุ่นใหม่อาจจะยังไม่เคยเห็นเนาะ ยิ่งใหญ่ขนาดไหนอ่ะ ก็อาจจะ อ่า ค้นหาแล้วก็ย้อนเข้าไปดูนะครับ แต่ทีนี้ก็คือเราจะพูดถึงความภาคภูมิใจที่ได้มา แล้วก็ เริ่มแรกอะ แต่ก่อนมีหลายเหรียญนะครับ มีหลายเหรียญเก็บสะสมไว้ แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่า เอ้ย นะ ไม่มี เอา ไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเหรียญอะไรอย่างเงี้ย ก็ จับจ่ายใช้จ่ายไปก็ กัดฟันเก็บไว้หนึ่งเหรียญเพื่อเป็นที่ระลึกเหมือนเราได้เหรียญทองเอเชียนเกม เหมือนเราได้เหรียญทองนี่ก็เป็นตาสัญลักษณ์นะครับ ตาสัญลักษณ์นะครับ ตอนนั้นก็ มีการประกวด ประกวดแล้วก็แข่งขันนะครับ ก็จะมีนักศึกษามั้งที่ได้เนาะ แล้วก็ เป็นตัว A ตัว ตัว A ขึ้นเนาะ เดี๋ยวดูก่อนสิ อ่า เป็นตัว A ก็เปรียบเสมือนเอเชียนั่นเองนะครับ อยู่ภายใต้หลังคาทรงไทยนะครับ ก็จะเป็น จั่วสองข้างเนาะ เป็นหลังคาทรงไทยที่อยู่ภายใต้ หลังคาทรงไทย แล้วก็มีเจดีย์สีทองที่ ที่เป็นแบบ ยอดของ A อะยอดของตัว A อะเป็น เป็นแหลมๆขึ้นไปนะครับทำเป็นเหมือนเจดีย์นะครับ เหมือนเจดีย์สีทองเนาะแล้วก็อ่า แล้วก็รวมไปถึงพูดถึงว่าตัวนี้ขอค้นคว้าหน่อยนะว่าเราพูดถูกหรือเปล่า โอเคตัวนี้พูดถูกนะก็หมายถึงมิตรภาพของประเทศไทยในฐานะเป็นเจ้าภาพสำหรับ รูปดวงอาทิตย์รูปดวงอาทิตย์เป็นสีแดงเปล่งรัศมี เป็นเปลว สิบหกแฉกที่อยู่เหนือสัญลักษณ์นั้นคือสัญลักษณ์ของ สภาโอลิมปิกแห่งเอเชียซึ่งหมายถึงความรอบรู้พลังของนักกีฬาที่สืบทอดต่อกันมา อย่างไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะตอนนี้จากเราค้นคว้าเพิ่มเติมเนาะอ่านให้เพื่อนๆฟังนะครับเพิ่ม จากดวงอาทิตย์สีแดงนะครับเป็นมิตรภาพที่ไร้พรมแดนนะครับ คำขวัญประจำการแข่งขันของ เอเชียนเกม เอเชียนเกมครั้งที่สิบสามเป็นวลีสะท้อนให้เห็นถึงเจตนาเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์ก็คือมิตรภาพไร้พรมแดนนะครับก็คือคนทั่วโลกหรือว่าคนเอเชียเราเป็น เป็นมิตรที่ดีต่อกันโดยที่ไม่มีเขตหรือ อาอาณาเขตแต่ละประเทศประเทศกั้นไว้นั่นเองนะครับตัวนี้ อันนี้ก็เป็นเหรียญสิบ บาทที่สามารถใช้ได้จริงนะครับแล้วก็หน้าหลังเนาะก็เป็นเหรียญปกตินี่แหละแล้วก็เราเก็บสะสมไว้เพื่อที่จะ เป็น ที่ระลึกคุณค่าทางจิตใจครั้งหนึ่งที่ประเทศไทยได้จัดเอเชียนเกมแล้วก็ตอนนั้นเราก็อยู่ที่ อ่า อยู่ที่ต่างจังหวัดนะอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่ที่ศรีสะเกษเนาะก็ได้รับชมผ่านหน้าจอทีวีแล้วก็ลุ้นเชียร์นักกีฬาอย่างมีความสุขแล้วก็นักเรียนที่อยู่โรงเรียนก็ แบบ พอช่วงบ่ายมาก็ถ้าไม่มีคาบเรียนอาจารย์ก็จะเปิด เอเชียนเกมให้ ให้ให้นักเรียนดูแล้วก็ดูเชียร์ไปพร้อมๆกันนี่คือความสุขที่ ที่เป็นคุณค่าทางจิตใจแล้วก็เห็นเหรียญตัวนี้ทีไรก็นึกถึงภาพใน อดีตของเราผุดขึ้นมาเนาะก็มีความสุขนะครับ ครับนี่ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับใครที่ รับชมแล้วรู้สึกประทับใจ ในคุณค่าทางจิตใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ